อัปเดตข่าวการปรับเงินเดือนข้าราชการครู หลังจากดูรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับ จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่บรรจุ 1 พฤษภาคม 2567 นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ ปรับตามตารางได้เลย ส่วนกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะครับ คือคนที่บรรจุก่อน 1 พฤษภาคม 2567 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 7 คุณวุฒินะครับ ที่จะได้ปรับตามไปนะครับ ตามรายละเอียดตามตารางเลยครับ คือให้คุณครูสำรวจตัวเองโดยดู คุณวุฒิการศึกษาที่จบนะครับ แล้วก็ช่วงอัตราเงินเดือนที่ได้ โดยเงินเดือนที่ได้จะไม่เกินช่องขวามือสุดนะครับ โดยที่ท่านผู้ช่วยเลขาถอนะครับ ได้แจ้งให้ผู้บริหารนะครับ สำรวจบุคลากรในโรงเรียนแล้วก็ส่งให้กับเขตพื้นที่การศึกษานะครับ โดยที่เขตพื้นที่การศึกษา จะต้อง คีย์ข้อมูลให้แล้วเสร็จ ส่งกรมบัญชีกลางภายในวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 นี้นะครับ